ทานอะไรไปแล้วมันจะถ่ายออกด้วย
กินเร็วแล้วออกเร็ว
เออมี
ผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกัน เวลาเราเจอผู้ชายอายุ 45-50 ปีขึ้นไปเนี่ย ใน normal people เลยนะ ไม่ต้องมีประวัติญาติเป็นมะเร็งอะไรก็ตามนะ ผมคิดว่าคนอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยควรที่จะไปตรวจ screening เรื่องของมะเร็งลำไส้ อันนี้คือข้อที่ 1 เพราะว่าจริงๆแล้วมะเร็งลำไส้เนี่ยแม่งเป็นมะเร็งที่คนทั่วโลกนะ
ครับ
ใช้คำว่าทั่วโลกเลยเพราะมันเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิง มะเร็งลำไส้เนี่ยเป็นมะเร็งที่อันดับ 3 ที่เขาเจอเยอะสุด อันดับที่ 1 ตับ 2 ปอด 3 ลำไส้ แล้วก็มะเร็งลำไส้เนี่ยอาการมันไม่แน่นอนอ่ะพี่แจ๊กกี้ คือบางคนชอบบอกท้องผูกสลับท้องเสียบางคนชอบเจ็บท้องถ่ายมูกเลือดอะไรเงี้ยนะ จะพูดให้ง่ายๆ คือว่าลำไส้เนี่ยมันแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ก็คือฝั่งขวากับฝั่งซ้าย ฝั่งขวาเนี่ยรูใหญ่ ฝั่งซ้ายเนี่ยรูเล็ก จะได้ไม่งง คราวนี้ฝั่งขวาเนี่ยมันตอนเข้ามาที่ฝั่งขวาเนี่ยมันยังไม่เป็นขี้เป็นก้อน มันยังเป็นน้ำๆอยู่ เพราะนั้นคือเวลามันเป็นมะเร็งหรือว่ามันเป็นเนื้องอกออกมาเนี่ย พวกไอเนี้ยมันจะปนกับออกมากับน้ำซึ่งมันทำให้เวลาเราเห็นเลือดออกมาเนี่ยเรามองไม่เห็นเป็นเลือด เพราะว่ามันเป็นน้ำด้วยกันทั้งหมดนะแล้วก็มันจะมีเลือดปนออกมา เพราะฉะนั้นเวลาเป็นมะเร็งลำไส้ฝั่งขวาเนี่ยเราจะไม่มีอาการที่ถ่ายเป็นเลือดเลยหรือเป็นมูกเลือดเลย แต่พอมันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันออกซ้ายเนี่ย เริ่มเป็นก้อนละเพราะตรงกลางเนี่ยเริ่มดูดน้ำ